จังหวัดเพชรบูรณ์ วัดมหาธาตุและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ขอเชิญร่วมงานเถลิงศกมหาสงกรานต์เพชรปุระ หกร้อยสามสิบหก ปีวัดมหาธาตุสวดมนต์ข้ามจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ สงกรานต์วิถีไทยใช้น้ำคุ้มค่าชีวาปลอดภัยวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัดมหาธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เชิญชวนร่วมขบวนแห่และสรงน้ำหลวงพ่อเพชรมีชัยหลวงพ่องามพระพุทธมหาธรรมราชาร่วมก่อเจดีย์ทรายส่งน้ำพระขอขมาผู้สูงอายุและกิจกรรมย้อนวิถีไทย สืบสานวัฒนธรรมให้ตั้งมั่นส่งเสริมประเพณีไทยให้ดำรงคงอยู่เชิญร่วมงานเถลิงศกมหาสงกรานต์เพชรปุระ หกร้อยสามสิบหก ปีวัดมหาธาตุสวดมนต์ข้ามจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัดมหาธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเอ่ยเล่นแอบซ่อนลูกช่วงพวงมาลัย ตรุษสงกรานต์สนานสนุกกัน